จะอยู่มุมซ้ายโอ้ใครหล่นลงไป อีหมาอีหมาอีหมา
สองจุดห้าอาร์ตอาร์ตยังดูแบบอาร์ตยังดูงงเหมือนเป็นแบบแม่ครัวมือใหม่อย่างเงี้ย พ่อครัวมือใหม่
ต้องเล่นบ่อยๆต้องเล่นบ่อย
ใช่อาร์ตต้องเล่นบ่อยๆอุ้ยมีด่านโครงกระดูกหมาด้วย เอาด่านเอาด่านธรรมดาก่อนโครงกระดูกหมามันยาก เก็บไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเว็บไปดูโครงกระดูกหมาแป๊บนึง ยากนะ
<laughs>
อุ้ยอันนี้ยากจริงแบงค์จำได้เปล่าอันนี้ยากจริง
อืม เปลี่ยน
ๆเอ้ยจำได้ว่าไม่ผ่านปะ
มันมีชั้นนะ
ยากจริงที่มีลิฟต์ด้วยใช่ที่เราไม่ผ่านสามดาวอันนี้ยากเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
ใช่ ชั้นบนชั้นล่างนะ
นี่ไงที่แบงค์ได้แค่สี่ร้อยห้าสิบสี่นี่ไง เนี่ย
เออ
เอออ่ะข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน แบบสองจุดห้าจ้า อันนี้ระวังตกนะตรงกลางตกได้นะไป เฮ้ยเก่งว่ะ เก่งเล่นกันเก่ง ว่าไม่ได้นะจ๊ะ เออ มา ใครจะเป็นหัวหน้าหัวหน้าเชฟ
ให้เป็นไหม
ให้อาร์ตให้อาร์ตเป็นหัวหน้าเชฟเพราะว่าอาร์ตอาร์ตไม่ค่อยทำอะไรให้เป็นหัวหน้าเชฟ
หัวหน้าเชฟทำอะไร ขอ อะไรมาให้หั่นหน่อยครับผม
ได้ค่ะ
เฮ้ยกูรู้ทำอะไรก่อนเดียว
แล้วกูยก
เดี๋ยวเอางี้เจ๊อยู่บนนี้เจ๊อยู่บนนี้เจ๊อยู่มุมซ้ายเจ๊อยู่บนซ้ายใครหล่นลงไป
โอ้ยล่วง อะไรเนี่ย
เอาไก่ไปหั่นให้หน่อย
ส่งอะไรมาให้หั่นหน่อยกันเออ
เอาโยนไปทางนั้นทำไมอ่ะ
กูต้องทำอะไรเนี่ย
ใช่ต้องอยู่ทางนู้น เอาแป้งเบอริโต้ไปใส่อาร์ต
ไก่อยู่ในนี้อันนึงอ่ะ ขอไก่อันนึงอ่ะ
เลิศกูว่าตาเนี้ยเละ เละไอ้อาร์ตใคร
อ่ะโยน
ใช่
หล่น
โยนไม้หั่นเถอะ
ใครลงไปเที่ยวใครลงไปเที่ยว
ข้าพเจ้าเองเราโดนผลัก ร้านมึงลงตามกูทำไมเนี่ย
อาร์ตบอกว่าอยากเที่ยวเล่น
เอาอะไรมาให้หั่นก็ได้ขอหั่นอย่างเดียวแล้วกัน
เออได้ได้อาร์ตอาร์ตไปอยู่ตรงหั่นอาร์ตไปอยู่ตรงหั่น
เอ้าล่วง ล้างจานที่ไหนก่อนอ๋อ
เขาต้องทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ะข้างล่างข้างล่างข้างล่างโอ้เนื้อเนื้อสุกเต็มเลย โอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้ว
ไม่มีจานไม่มีจาน
โอ้ยตายแล้ว
อ่ะ
โอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้วอ่ะ อืม โอ้ยตายแล้ว
ล้างจานตรงไหนอ่ะ
ล้างจานล้างจานล้างจาน โอเคเลิศเลิศเลิศไก่ไก่ไก่
โยนมาให้สับ
โอ้ยยังไม่สุกยังไม่สุกใครเป็นแพนด้ายังไม่สุกแพนด้า foodpanda foodpanda มันยังไม่สุกค่ะอันนี้ยังไม่สุก
วะ
อันนี้ยังไม่สุกเอาไปวางเออเออไปวางก่อนเออเลิศ อันนั้นสุกยังเอาเนื้อก่อนเนื้อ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 หั่นเนื้ออ่ะ ใส่กระทะไปเลยเออเลิศดีมากเฮ้ยกวางโยนเก่งอยู่นะได้อยู่นะกวาง ได้อยู่นะ
อะไรต้องสับบ้างอะเนื้อใช่ไหมเอา
ใช่
เอาเอาไม่แล้ว
อ้าวกระทะหายไปไหนอันนึงอะ
เอาล่วง
เนื้อไก่
กระทะหายอะ
เร็วกระทะหายไหนวะกระทะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนกระทะวะ
ไม่หาเอา
นี่เจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหน อ๋ออ่ะเร็วเร็วเร็ว อีหมา อีหมาอีหมา เดี๋ยวเดี๋ยวหมาทำไมหมาไม่หยิบออกมาจาก เตาอะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหน้าที่ที่ตกลงกันไว้เมื่อกี้มันหายไปแล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
เนื้อเนื้อ
เอ้า
เนื้อเหรอ
อ้าว แล้วเนื้อหายไปไหนอะเมื่อกี้เสิร์ฟไปแล้วไม่ใช่หรอ
เอาไหม้แล้วไฟไหม้แล้วเอาไฟไหม้เอาไปไปไปไก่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  ใครลงไปเดินเล่น ไม่ทันแล้วว่ะ
ไฟไหม้ทำไงอ่ะ
ก็เสิร์ฟเลยเสิร์ฟข้ามคิวไปเลย เอ๊ะ เลิศ ยายไปเดินเล่นแล้วนะลูกเอ้ย เหนื่อยอ่ะ เอ้ยแต่ก็ผ่านว่ะ ก็พูดยากอะนะคะ
<laughs>
แต่สี่ดาวอะอาจจะไม่ผ่านสี่ดาวมันยากจริง เนาะ เออได้อยู่นะเฮ้ยเก่งเก่งอันนี้พูดเลยว่าเล่นกันเก่งเก่ง
ใช่
เลิศ มา
รู้สึกเหมือนโดนกระทำชำเราจริงๆนะ
เฮ้ยแต่แต่อาร์ตโยนเก่งแล้วนะเมื่อกี้เจะเห็นอยู่หั่นไก่เสร็จแล้วแบบโยนลงกระทะฟิวฟิวเนี่ยเลิศนะ เก่งเก่งเก่ง
ลงกระทะด้วยเหรอ
ลงเมื่อกี้ลง แปดด่านสุดท้ายของเลขสองไป อุ้ย
ยากไหมอ่ะยากไหม
แบงค์ยาก ยากเพราะว่าแพลตฟอร์มตรงกลางที่เป็นวงกลมมันจะหมุนด้วย
ยากยากอีกแล้วยากยาก
หมุนด้วย
ใช่
ใครใครจะอยู่ข้างในอยู่ข้างนอก
ใช่
ไม่รู้
อ่า งั้นบอลอยู่ข้างใน
ไม่รู้
บอลล่าอยู่ข้างนอกส่วนอาร์ตกับแบงค์ไปไหนก็ได้
ไม่รู้ ไม่รู้
เกลียดปะ
เดี๋ยวไอ้คำว่าด้านในด้านนอกนี่คืออะไรครับ
อุ๊ยอันนี้เป็นเบอร์เกอร์อันนี้ต้องหั่นชีสหั่นหมู นั่นแหละ
อ่ะโยนมาให้หั่นแล้วกันเดี๋ยวขอขอหั่นอย่าง
แล้วก็เอา
เลิศ
เดียว
หั่นเหรออ่า
ไอ้คำว่าด้านในด้านนอกนี่คืออะไรอะไรคือด้านในด้านนอกนะครับ
ไป
หั่นที่ไหนอ๋อหั่นที่นี่อ้าวเดินไปไม่ได้ด้วย
ไปหั่นหั่น ได้ได้ได้
โยน ถ้างั้นต้องโยนใช่ไหม
หั่นก่อนหั่นก่อนอันนี้หั่นก่อนชีสเดี๋ยวค่อยเอาชีสเดี๋ยวค่อยเอา ไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ อันบนอันบนอันบนเสิร์ฟได้เลยเสิร์ฟได้เลยเสิร์ฟได้เลย อ้าวอีแบงค์อยู่คนเดียวแล้วค่ะอีแบงค์อีแบงค์ตายค่ะอี
เอาเอาชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อ้าว
ชิบหายแล้ว
แบงค์อีแบงค์ตายค่ะ
ชิบหายละ
ชีสชีสชีสโยนมาทางขวาขวาขวาชีสโยนทางขวาเออโอเคโอเคโอเค
ชีสชีสชีส
โอเคเนื้อเนื้อเนื้อโยนให้หั่นหน่อยจ้าเนื้อจ้าเนื้อจ้า อือหือเฮ้ยนี่ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก ล้างจานหน่อยล้างจานหน่อยลูกไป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  ยังไม่เสร็จอาร์ตอันนั้นยังไม่เสร็จ โอเคขนมปังขนมปังแบงค์ขนมปังขนมปัง
ไหนไหนไหนขนมปัง
นั่นแหละ ไป เออเลิศเลิศเลิศ ล้างจานล้างจานไป เนื้อเนื้อหั่นหน่อย
อ้าวอาร์ตอยู่คนเดียว
หั่นหน่อยหั่นหน่อย อาร์ตเก่งอาร์ตอยู่คนเดียวได้
เออถามกูยัง
<laughs> อาร์ตเก่งอาร์ตอยู่คนเดียวได้เจมั่นใจไป เอออยู่ไว้อยู่ไว้ข้างในอยู่ไว้ไอ้แบงค์แบงค์ไม่น่าออกเลยไม่มีใครอยู่ข้างในแล้วคราวนี้จบ
อ้าวแล้วใครอยู่อะ
อ้าวไม่มีใครอยู่
จบ จบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปล้างจานก่อนล้างจานไปก่อนล้างจานไปก่อน
ไม่ไม่เป็นไรเรายังมีเรายังมีไอ้นี่อยู่
โอ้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 เดี๋ยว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  รอนี่ก่อนดีกว่า โอ้รออีกสักพักเลยเออใส่ตะกร้าเออ ก็เก่งอยู่นะ เดี๋ยวเจ๊เข้าไปเองเดี๋ยวเจ๊เข้าเอง ว้ายโอเคไป ไป ชี้ชี้ชี้ใส่ชี้ชี้อยู่บนเขียงชี้อยู่บนเขียง เออไปเลย เออบอลเก่งนะเนี่ย บอลเป็นคนมีเซนส์ ล้างจานหน่อยแบงค์แบงค์จานอยู่ตรงกลาง
ไหน
ตรงกลางเออนั่นแหละล้างหน่อย เดี๋ยวจะอยู่ข้างในเอง โอเค เอา
เอ้า
คราวนี้เข้าข้างในกันหมด
อ่ะ
ไปเสิร์ฟเลยอยู่ทางขวาทางขวาทางขวาเอาแต่หาไม่มีจานแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลองบนจานนี่จานอยู่นี่
อ้าวอ้าว
โอเคเลิศดีมากค่ะ น้องบอลเก่งมากไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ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 อันนี้เสิร์ฟเสิร์ฟอันนี้เสิร์ฟอันนี้เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอเคใครใครใส่ชีสใครใส่ชีสใครใส่ชีสกูโยนทิ้งเลย
ดูใส่ ดูใส่เองเจ
ไป เอออย่าไปใส่ชีสอะ
ดูขอโทษ
เออเห็นแล้วเมื่อกี้มีคนใส่ชีสเอาไป เอาเอาใครหล่นลงไป อ่ะล้างจานอุ้ยไม่มีใครล้างจานเลยอ่ะ
มีมีจานอยู่นี่
จานจานโอเคโอเค ไปเสิร์ฟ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 เสิร์ฟเสิร์ฟอันบนเออนั่นแหละรถเก่งดีชีสชีสโยนไปเออเออรถดีเก่งเออดี
เนื้อเนื้อเสิร์ฟได้เลยเนื้อเสิร์ฟอันบน
ไม่มีจาน
จานอยู่บน sink จานอยู่บน sink เออ เอาเนื้อเอาไตห่าเนื้อ
จาน
เดี๋ยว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 
เนื้ออยู่ในมือ
เออเลิศไปเสิร์ฟเลย แล้วก็อันนี้ชีสใช่ไหม
ชีสอ่ะ
อย่าเพิ่งใส่นะอย่าเพิ่งใส่ชีสอันนี้นะนี่นี่อยู่นี่อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่อย่าใส่อย่าใส่ ไปเลย บอกว่าอย่าใส่อย่าใส่บอลแบะเข้าไปเรียบร้อย
ไม่
เอาไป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 เอาไปอุ้ยทันไหมวะทันไหมอ่ะ
ไม่
ไปเออ เออเออไปเสิร์ฟเลยเออโอ้เก่งว่ะ อุ้ย dream team dream team โอ้โอ้ยายยายยายไปเออ
เนื้อไปเนื้อไปเนื้อไป
ไป ขนมปังขนมปังวางไว้บนจานขาวจานขาวจานขาวแสนสวยเออ เอ้ยเอ้ย ไม่ทันอ่ะไม่ทันอ่ะไม่ทันอ่ะ อ่ะสุดท้ายไม่ทันขอโทษ
โอ้ ย
เอาหน้า
เฮ้ยได้ ได้มา
สามดาวตลอดนะ
เก่งว่ะ เก่งว่ะ Good well done we did it we did it.